สวัสดีมาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับของวันศุกร์นะครับหุ้นรอบบ่ายจะเป็นสองตัวล่างนะครับของทั้งสามรอบนะครับนิเคจีนฮั่งนะครับ สามรอบเบิ้ลทบอะไรไงเดี๋ยวกลางๆที่ผมพูดถึงให้ฟังนะครับหุ้นรอบบ่ายเลขวันศุกร์ครับเลขห้าสองนะครับ คำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือห้าสองบวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดสิบหกนะครับ ห้าสองลบยี่สิบสี่ได้ยี่สิบแปดจะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับตอนกดเว็บจริงบางท่านตัดทิ้งตัวสองตัวสุ่มตัดเอาเองได้นะครับแต่อย่าตัดตัวให้ถูกออกนะครับ ก็หุ้นรอบบ่ายนี้เคหลุดนะครับมาถูกที่จีนนะครับจีนจีนปิดสองตัวล่างที่เจ็ดห้านะครับยังยังถูกอยู่นะครับเจ็ดห้า เจ็ดหกครับพอลู่ถึงเจ็ดหกนะครับ ก็ยังถูกต่อเนื่องมาอยู่ทั้งอาทิตย์เหมือนกันนะครับ ส่วนมันมีสามรอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับถูกนิเคคือหยุดนะครับไม่ถูกทบมาที่จีนเบิ้ลมาที่ห้างเพื่อมาเอาทุนเอากำไรคืนที่รอบต่อมานะครับ โอเคนะครับส่วนท่านที่ถามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละหกร้อยบาทครับแบ่งปันกันไปนะครับส่วนใน YouTube ผมลงให้จันทร์กลาง